สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Live Wallpaper ซีรีส์สุดฮอตจาก Marvel ที่กำลังครองใจแฟนๆ ไปทั่วโลกกับ Moon Knight นั่นเองครับ โดยมาในสไตล์แดนซ์พลิ้วๆ ในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มี สอง แบบ สอง สไตล์ ทั้ง Mark และ Steven ทั้ง สอง คลิปนี้เป็นผลงานของคุณเจเรมี่ สเลเตอร์ที่โพสต์ใน Twitter ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดมาแปลงเป็น Live Wallpaper กันได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ขั้นตอนหลักๆ จะมี สาม ขั้นตอนง่ายๆ เริ่มจากการดาวน์โหลดคลิปจาก Twitter มาเก็บไว้บน iPhone จากนั้นแปลงคลิปเป็น Live Wallpaper เมื่อแปลงเสร็จเราก็สามารถเลือกใช้ Wallpaper ได้ทันทีเลยครับ เราไปเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันก่อน ด้วยการดาวน์โหลดคลิป Moon Knight ทั้ง สอง คลิปจาก Twitter กันครับ สำหรับวิธีเซฟคลิปจาก Twitter ทำได้ง่ายๆ โดยจะทำผ่านแอป Shortcut หรือคำสั่งลัดนะครับ แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS ถ้าเพื่อนๆเผลอลบไปสามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ เมื่อมีแอปคำสั่งลัดเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ในการดาวน์โหลด Shortcut ชื่อดาวน์โหลด Twitter ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ให้นำลิงก์ไปวางและเปิดในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด หน้าจอแอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งเพิ่มคำสั่งลัด จากนั้นในแอปคำสั่งลัด หัวข้อคำสั่งลัดของฉัน เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งลัดใหม่ชื่อดาวน์โหลด Twitter ถูกเพิ่มเข้ามาพร้อมใช้แล้วครับ ตอนนี้เราก็พร้อมจะไปดาวน์โหลดคลิปจาก Twitter กันแล้วครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ ให้เพื่อนๆเปิดแอป Twitter เปิดลิงก์ไปยังทวีตที่มีคลิปวิดีโอที่ต้องการดาวน์โหลด ในตัวอย่างนี้คือทวีตคลิปของ Moon Knight Dance นั่นเองครับ สำหรับลิงก์ของทั้งสองคลิปจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่คลิปแรกกันก่อนครับ เมื่อเปิดทวีตขึ้นมาแล้ว ให้แตะบนปุ่มแชร์รูปลูกศรชี้ขึ้น ในหน้าจอแชร์ชีตที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งแบ่งปันผ่าน จากนั้นในรายการที่แสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆเลือกคำสั่งดาวน์โหลด Twitter ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นคำสั่งดาวน์โหลด Twitter ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นไปก็จะเห็นคำสั่งแสดงขึ้นมาพร้อมใช้ครับ เมื่อแตะบนคำสั่งนี้การดาวน์โหลดจะเริ่มต้นขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยในการใช้งานคำสั่งลัดดาวน์โหลด Twitter ในครั้งแรก กรอบข้อความขออนุญาตจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลือกอนุญาตเสมอ แล้วรอสักครู่ กรอบข้อความถามยืนยันจะแสดงขึ้นมาอีกครั้ง ให้แตะอนุญาตได้เลยครับ การถามยืนยันต่างๆเหล่านี้จะแสดงขึ้นมาแค่ครั้งแรกที่เปิดใช้งานคำสั่งลัดเท่านั้นนะครับ ในครั้งต่อไปจะไม่ถามแล้ว และสามารถตอบอนุญาตเพื่อใช้งานได้อย่างปลอดภัย ไม่มีอะไรต้องห่วงครับ เมื่อการดาวน์โหลดคลิปสำเร็จเรียบร้อย เครื่องหมายถูกจะแสดงขึ้นมาให้ทราบ โดยคลิปวิดีโอที่ดาวน์โหลดมาจะถูกเซฟเก็บไว้ในแอปรูปภาพโดยอัตโนมัติ เมื่อเพื่อนๆ กลับไปยังหน้าจอโฮมแล้วเปิดแอปรูปภาพขึ้นมา ก็จะพบคลิปที่ดาวน์โหลดจาก Twitter พร้อมให้นำไปแปลงเพื่อใช้เป็นภาพวอลเปเปอร์แบบเคลื่อนไหวได้แล้วครับ จากคลิปแรกเราไปดาวน์โหลดที่คลิปที่ สอง กันต่อครับ ด้วยการใช้วิธีการเดียวกัน นั่นคือเปิดไปยังทวีตที่มีคลิปวิดีโอที่ต้องการดาวน์โหลด แล้วแตะปุ่มแชร์ด้านล่าง จากนั้นแตะคำสั่งแบ่งปันผ่าน แล้วเลือกคำสั่งดาวน์โหลด Twitter การดาวน์โหลดจะเริ่มต้นขึ้น โดยในครั้งนี้จะไม่มีข้อความถามยืนยันต่างๆ แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ คลิปวิดีโอนั้นๆ จะถูกเซฟเก็บไว้ในแอปรูปภาพโดยอัตโนมัติครับ ในกรณีที่เพื่อนๆใช้คำสั่งลัดนี้เพื่อดาวน์โหลดวิดีโออื่นๆจาก Twitter ซึ่งแชร์กันมาหลายทอด ถ้าดาวน์โหลดแล้วเกิดข้อผิดพลาด หรือดาวน์โหลดแล้วมีข้อความแจ้งว่าดาวน์โหลดไม่ได้ เกิด error ต่างๆขึ้นมา แนะนำให้เพื่อนๆแตะชื่อบัญชีและย้อนกลับไปยังทวีตต้นทางที่เป็นคนแชร์คลิปครับ เพราะถ้ามีการรีทวีตกันมาหลายรอบจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้ ต้องย้อนกลับไปที่ต้นทางก็จะสามารถดาวน์โหลดได้สบายๆเลยครับ มาถึงขั้นตอนนี้เมื่อกลับไปที่แอปรูปภาพ เราก็จะมีคลิป Moon Knight Dance ทั้ง สอง คลิปครบแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปแปลงคลิปวิดีโอให้เป็น Live Wallpaper หรือ Wallpaper แบบภาพเคลื่อนไหวกันแล้วครับ ในการแปลงวิดีโอเป็น Live Wallpaper จะทำผ่านแอป Video to Live นะครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Video to Live แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี แต่จะมีโฆษณาแสดงขึ้นมาบ้าง โดยจุดเด่นของแอปนี้คือ ให้เราสามารถสร้าง Live Wallpaper โดยไม่จำกัดความยาวได้ฟรีอีกด้วยครับ ไม่ได้จำกัดแค่ ห้า วินาทีเหมือนแอปอื่นๆ ซึ่งแอปอื่นๆนั้นถ้าจะสร้าง Live Wallpaper เกิน ห้า วินาทีจะต้องซื้อแอป แต่แอปนี้ให้ใช้งานฟรี สร้าง Live Wallpaper ยาวๆได้ฟรี ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอป Video to Live จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆที่เปิดใช้งานแอปนี้ในครั้งแรก ถ้าตัวแอปขออนุญาตเข้าถึงรูปภาพของคุณ ให้แตะอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมดนะครับ เพื่อให้แอปสามารถเลือกวิดีโอมาแปลง และเซฟ Live Wallpaper ได้นั่นเองครับ ถ้าไม่อนุญาตก็จะไม่สามารถทำได้ ซึ่งขั้นตอนนี้ปลอดภัยไม่มีอะไรต้องห่วงนะครับ เมื่อแตะเลือกแล้วรายการวิดีโอในเครื่องจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะเลือกคลิป Moon Knight ที่ต้องการแปลงได้เลยครับ เมื่อแตะเลือกหน้าจอแสดงตัวอย่างวิดีโอจะเปิดขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะปุ่ม Play และ Pause เพื่อเล่นและหยุดดูวิดีโอได้ครับ ในแถบสีเหลืองด้านล่าง เพื่อนๆสามารถแตะขอบสีเหลืองทางด้านซ้ายและด้านขวาแล้วลาก เพื่อกำหนดตำแหน่งเริ่มต้นและกำหนดตำแหน่งสิ้นสุดของ Live Wallpaper ได้ครับ หรือจะเลือกปรับแบบละเอียดด้วยการแตะเครื่องหมายบวกและลบในหัวข้อ Start และ End เพื่อกำหนดตำแหน่งได้ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อแตะเครื่องหมายบวกหรือลบ ขอบสีเหลืองกำหนดตำแหน่งเริ่มต้นและสิ้นสุดก็จะปรับตามไปด้วย แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกใช้ทั้งคลิปนะครับ เพราะตัวแอป Video to Live มีจุดเด่นที่ทำให้เราสามารถสร้าง Live Wallpaper โดยไม่จำกัดความยาวได้ฟรีนั่นเองครับ ไม่ได้จำกัดแค่ ห้า วินาที ดังนั้นเลือกใช้ทั้งคลิปได้สบายๆเลยครับ สำหรับวิธีการแปลงก็ง่ายมากๆ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่ง Make ที่อยู่ด้านบน ถ้ามีโฆษณาแสดงขึ้นมา ให้รอจนโฆษณาเล่นจบแล้วแตะปิดได้เลยครับ จากนั้นขั้นตอนการสร้าง Live Wallpaper จะเริ่มต้นขึ้นโดยอัตโนมัติ เมื่อการแปลงสำเร็จ กรอบข้อความ Complete จะแสดงขึ้นมา พร้อมคำแนะนำในการตั้งค่า Live Wallpaper โดยแนะนำให้ตั้งสถานะปุ่ม Live Photo เป็นเปิด เพื่อให้ Live Wallpaper สามารถใช้งานในหน้าจอล็อกได้นั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ให้เพื่อนๆแตะโอเคเพื่อปิดกรอบนี้ จากนั้นแตะ Done เพื่อย้อนกลับไปยังหน้าจอเลือกวิดีโอ เพียงเท่านี้เราก็มี Live Wallpaper ใหม่ ถูกเซฟเก็บไว้ในแอปรูปภาพแล้วครับ เมื่อเราเปิดแอปรูปภาพขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นว่าเรามี Live Wallpaper ของ Moon Knight Dance แล้วครับ สังเกตง่ายๆที่มุมบนซ้ายของรูปจะมีคำว่า Live บอกให้ทราบว่าเป็นวิดีโอแบบ Live พร้อมให้นำไปใช้เป็น Live Wallpaper แล้วครับ เมื่อเราแตะบนหน้าจอค้างไว้ การเคลื่อนไหวก็จะเริ่มต้นขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ตอนนี้เรายังมีอีกคลิปที่ยังไม่ได้แปลง ให้ย้อนกลับไปที่แอป Video to Live กันก่อนครับ ขั้นตอนการแปลงก็ง่ายๆเหมือนเดิม ด้วยการแตะเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการ แล้วแตะคำสั่ง Make ได้เลยครับ เมื่อการแปลงสำเร็จเรียบร้อย ให้แตะโอเค แล้วแตะ Done ขั้นตอนการแปลงก็สำเร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วครับ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปที่หน้าจอ Home แล้วเปิดแอป รูปภาพ แตะเลือก Live Wallpaper ที่ต้องการนำมาใช้ แล้วแตะปุ่มแชร์รูปลูกศรชี้ขึ้นที่มุมล่างซ้าย ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่ง ใช้เป็นภาพพื้นหลัง ในหน้าจอแสดงตัวอย่าง เพื่อนๆสามารถใช้ สอง นิ้วแตะบนหน้าจอแล้วบีบเข้าหรือกางออกเพื่อปรับขนาดได้ครับ หรือใช้นิ้วเดียวแตะแล้วลากเพื่อเลื่อนตำแหน่งได้ แต่ที่สำคัญคือให้ปล่อยให้สวิตช์ Live Photo เปิดเอาไว้นะครับ ถ้าแตะปิดมีเส้นขีดคาดอยู่ให้แตะเพื่อเปิด ถ้าปิดเอาไว้จะไม่สามารถเล่น Live Wallpaper ในหน้าจอล็อกได้ ต้องเปิดเอาไว้เท่านั้นครับ เมื่อปรับขนาดและเลื่อนตำแหน่งต่างๆเรียบร้อยแล้ว ให้แตะตั้งค่า ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะตั้งหน้าจอล็อก เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปในหน้าจอล็อก เพื่อนๆสามารถแตะเปิดหน้าจอขึ้นมา แล้วแตะบนหน้าจอค้างไว้เพื่อเล่น Live Wallpaper ได้ง่ายๆแล้วครับ โดยความละเอียดและความคมชัดของ Live Wallpaper นี้จะขึ้นกับภาพต้นฉบับ และคุณภาพในการแปลงนะครับ โดย Live Wallpaper จะไม่มีเสียง และต้องแตะค้างไว้บนหน้าจอเพื่อเล่น จะไม่เล่นเองโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่เพียงเท่านั้น Live Wallpaper จะรองรับบน iPhone หก เอส ขึ้นไป และไม่รองรับบน iPhone เอส อี หรือ iPad นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการ Live Wallpaper Moon Knight Dance หรือต้องการแปลงคลิปวิดีโออื่นจาก Twitter เป็น Live Wallpaper สามารถใช้วิธีในคลิปนี้เพื่อโหลดแปลงและใช้งานได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี เพิ่มสีสันเติมเสน่ห์ในการใช้งาน iPhone ให้โดนใจกันได้ง่ายๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ